ถ้าคุณเคยมีใครบางคนที่กลายเป็นอดีตในชีวิต ถ้าคุณเคยมองภาพเก่าๆ แล้วรู้สึกทั้งเศร้า ว่างเปล่า และไม่อยากลืมเลือนไป วันนี้เรามาอยู่กับหนังสือที่ชวนให้เราหยุดนิ่ง ตั้งคำถาม แล้วมองกลับไปในความทรงจำบางหน้านั้นครับ lust เหลือไว้เพียงภาพจาง หนึ่งในรวมชุดหนังสือเล่มเล็กของ Shade of Emotion หนังสือที่จะพาเราไปเดินทางท่ามกลางความเปลี่ยวเหงา และสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ครับ เรามาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยครับ ผมคงจะไม่เล่าเนื้อเรื่องมากนัก และจะเล่าเพียงบางส่วน เพราะอยากให้คุณได้ลองอ่านสัมผัสด้วยตนเอง เรื่องราวเนี่ยเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลือกจะเดินป่าเพียงลำพังในวันเดิมซ้ำๆมาหลายปี การเดินทางแต่ละครั้ง เธอมักต้องจ้างผู้ชายคนหนึ่งให้ร่วมเดินทางไปด้วย ในความเงียบของป่า เสียงฝีเท้า และระยะห่างระหว่างสองคน สิ่งที่สัมผัสได้ชัดคือความเปลี่ยวเหงาที่ห่อหุ้มตัวเธอไว้ ความเศร้าบางอย่างที่อยู่เบื้องหลัง เธอยังไม่อาจปล่อยวางได้ ซึ่งนั่นเป็นเนื้อเรื่องที่ยังไม่ได้เฉลยว่าสิ่งเหล่านั้นนั้นคืออะไร ผู้ชายผู้ร่วมเดินทางไปด้วยนั้นเปรียบเหมือนผู้สังเกตการเงียบๆที่เฝ้ามอง และพยายามค่อยๆยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเธออย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เพื่อลบอดีตให้หายไป แต่เพื่อให้เธอนั้นได้ก้าวข้ามผ่านไปในแบบของตัวเอง ถ้าคุณกำลังตามหาสาเหตุของความเปลี่ยวเหงา และบทสรุปของการก้าวผ่านบางสิ่งในใจ รับรู้จังหวะของความเงียบ ความรู้สึกที่ไม่พูดออกมา และนิยามของความสัมพันธ์ที่รอวันตกตะกอน เมื่อถูกถามถึงจุดเด่นของหนังสือครับ อย่างแรกเลยผมมองว่าเหมาะกับคนที่กำลังก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลง การจากลา และให้นิยามของคำว่าเริ่มต้นใหม่ นี่คงเป็นธีมที่เป็นความรู้สึกที่เราได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ อีกทั้งหนังสือเล่มนี้นั้นเป็นหนังสือขนาดเล็ก พกพาง่าย เหมาะกับการอ่านในช่วงเวลาสั้นๆ และสามารถพกพาไปอ่านนอกสถานที่ได้อย่างไม่ยาก เมื่อถูกถามถึงข้อมูลหนังสือเพิ่มเติม ผู้เขียนคือคุณ mod-x จำนวนหน้ามีทั้งสิ้น 61 หน้า ราคาอยู่ที่ 115 บาท ผ่านพ้นช่วงพรีออเดอร์มาแล้วเนี่ยน่าจะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำหรือสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย อยากให้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์ครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Dearbook เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีกในเล่มถัดไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ